เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมที่ผ่านมาบริษัทเกรกอิตเทิลรักจำกัด บริษัทยาและเวชภัณฑ์ดูแลสุขภาพชั้นนำของประเทศไทย ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายยาดีคอลเจนชนิดเม็ด ที่มีความมุ่งมั่นในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้คนไทยได้รับการดูแลสุขภาพที่ดีที่สุด ไปพร้อมกับการแบ่งปันและส่งต่อสุขภาพที่ดีสู่ชุมชนต่างๆ ทั่วประเทศค่ะ ล่าสุดดีคอลเจนจับมือกับบลูพงศ์ทิวัตถ์ในฐานะพรีเซนเตอร์ของแบรนด์จัดงานวันดีๆกับบลู OneD D with BLUE ค่ะ ส่งมอบชุดผลิตภัณฑ์ยาดีคอลเจนและยารักษาต่างๆในเครือเกรกอิตเทิลรักจำกัด พร้อมมอบงบประมาณสนับสนุนมูลค่ารวม สามแสน บาท มอบให้กับสภากาชาดไทย โดยมีเภสัชกรพิษพงศ์ผู้จัดการทั่วไปและทีมผู้บริหารบริษัทเกรกอิตเทิลรักจำกัด พร้อมด้วยบลูพงศ์ทิวัตถ์ตัวแทนส่งมอบให้กับนายอุดม หัวหน้าฝ่ายผลิตน้ำยาแอนติซีรัมและผลิตภัณฑ์เซลล์ ภายในงานยังมีเหล่าผู้โชคดี ยี่สิบสี่ ท่านได้รับสิทธิพิเศษเข้าร่วมงานกับหนุ่มบลู และยังมีแฟนคลับร่วมทำบุญวันเกิดพร้อมกับหนุ่มบลูพงศ์ทิวัตถ์อายุครบ ยี่สิบสี่ ปีโดยบริบูรณ์ค่ะ
วันนี้บูก็อยู่ที่สภากาชาดไทยครับ ก็มาร่วมกิจกรรมคนมีดีกับดีคอลเจนครับ หรือเรียกง่ายๆอีกอย่างหนึ่งว่าวันดีๆกับบลูครับ วันนี้บูก็มาจัดชุดยากับพี่ๆแฟนคลับครับ ก็รู้สึกว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมาก แล้วก็ช่วยแบบส่งเสริมสุขภาพด้วยให้กับคนที่มาบริจาคโลหิตที่นี่ แล้วเราก็จะจัดชุดยาให้ด้วยอย่างเงี้ยครับ ก็รู้สึกว่าเป็นกิจกรรมที่ดีแล้วก็สนุกมากครับผมก็ถ้ามีโอกาสก็อยากจะเชิญชวนทุกคนครับผมให้มาที่สภากาชาดไทยก็มาบริจาคโลหิตกันได้ แล้วก็อยากให้ทุกคนดูแลตัวเองด้วยครับ ถ้ารู้สึกว่าปวดหัวหรือว่าเป็นไข้หรือว่ามีน้ำมูกก็อย่าลืมดีคอลเจนนะครับ ช่วยคุณได้ มีดีคอลเจนไว้ก็คือหายห่วงครับ ปีนี้อายุครบ ยี่สิบสี่ ปีก็มาทำบุญวันเกิด เหมือนกับมาทำกิจกรรมดีๆกับแฟนคลับครับ รู้สึกดีนะครับ เพราะว่าเป็นครั้งแรกเลยที่ได้ทำกิจกรรมแบบนี้กับแฟนคลับด้วย แล้วก็ได้มาทำความดีกับแฟนคลับ ได้ใช้เวลาร่วมกันสร้างความสุขแล้วก็โมเมนต์ดีๆครับ โตขึ้นเยอะเหมือนกันครับ ก็พออายุ ยี่สิบสี่ ปีแล้วก็พอได้ทำงานเยอะขึ้นด้วย ก็รู้สึกว่าโตขึ้น แล้วก็พยายามเรียนรู้จากงานที่ทำจากประสบการณ์ที่ทำแล้วก็พยายามทำทุกงานให้เต็มที่ที่สุดครับวันเกิดก็จะมีพี่ๆหรือว่าครอบครัวอย่างเงี้ยครับก็คือซื้อเค้กมาให้แล้วก็ฉลองวันเกิดครับแต่ผมว่าวันนี้ก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันเพราะว่ามาทำกิจกรรมดีๆ ปีนี้ก็จะพิเศษเป็นพิเศษครับเพราะว่าได้อยู่กับแฟนคลับในวันแบบช่วงวันเกิดเราด้วยครับ